เจ้าดอยสุเตพ พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงจังหวัดเจียงใหม่ พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายก ต้านเจ้าคณะจังหวัดเจียงฮาย เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์จังหวัดเจียงฮาย พระเดชพระคุณหลวงป้อต้านเจ้าคุณพระราชสิงหวรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร จังหวัดเจียงใหม่ ตลอดจ๋นพระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ภิกขุสงฆ์สามเณรจุ๊ต๋นจุ๊องค์ ด้วยความเคารพ เจริญสุข เจริญปอน ป้อออกแม่ออกศรัทธานาบุญสันนิบาตตานเข้า จุ๊หนุ่มเฒ่าจายญิง วันนี้ก็ขอน้อมต้อนฮับทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกธรรมกำเมือง ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ออกอากาศตี้สถานีวิทยุวัดฝายหิน ตำบลสุเตพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ในระบบคลื่นความถี่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุวัดหนองก๋าย ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุ CM77 วิทยุอินเทอร์เน็ตล้านนา ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 97.5 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเจียงฮาย ออกอากาศในระบบคลื่นความถี่ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมนี้ก็มีวิทยุชุมชนเสียงต๋ามสาย หอกระจายข่าว ตลอดจ๋นปี้น้องญาติโยมสาธุชนตี้ฮับฟังสัญญาณอยู่ตางอินเทอร์เน็ต รายการนี้ดำเนินโดยอาตมาภาพพระครูวิสิฐศีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลป่าแดด เจ้าอาวาสวัดวังสิงห์คำ ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ เป๋นผู้ดำเนินรายการ ก็ได้น้อมนำสารธรรมกำสอนแบบปื๊นบ้านล้านนา ในรายการมรดกธรรมกำเมือง มาปบมาปะญาติโยมสาธุชนเป๋นประจ๋ำกู้วัน ก็เจียเจิญเจริญปอน ญาติโยมตังหลายตั้งอกตั้งใจ๋สดับฮับฟังต่อไป ณ โอกาสบัดนี้
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะมะสามิงโกอะโหวตาตุขันติสาทะโวฟังลาลำดับธรรมเตสนา มาแต่เก๊าบรรลุฮอดเข้ากั๋นจตุตถัง ตั้งใจ๋ฟังหื้อแน่ เปื้อเป๋นคติแก่หัวใจ๋ของต๋นไปวันนา เรื่องนางหนอดลาพรหมปัน ปัดจากมณีจันทร์กู้เฝ้า นางโศกเศร้าเวทนา ปิ๊กขึ้นมาปางเก่าตี้สองเจ้านอนกับกั๋น ก็บ่หันหน่อไท้ หันแต่ต้นไม้ยังใหญ่กับซากคนต๋ายจ๋นคานอนหงายหน้าเหนือดิน พรหมปันยินหมองมาก วันวานี้ยังปากอู้กั๋น บัดนี้มณีจันทร์หน่อเต้าไปสู่ด่านดาวแดนใด นางตุ๊กข์ใจ๋บอดน้อย กล่าวล่ำถ้อยรำพันว่าตุ๊กข์อันใดในโลกลา ตุ๊กข์เต้าฟ้าหนักเต่งตั๋ว บ่เต้าตุ๊กข์ปัดผัวพรากห้องเหตุใด บ่หื้อน้องได้หันฮู้ว่ามณีจันทร์หน่อเต้า เข้าสู่ดาวบ่ไก๋โจ๋รตวยไป หันใส่มันยับได้นำไป หรือว่าฆ่าต๋ายเสียในเสียเล่า ศพซากเจ้าบ่หันมี สามสี่ตี้น้องเนาคืนสู่ปางเก่าเซาะหา หันแต่รุกขาหมู่ไม้ปกกิ่งไขว้ขวางบน แยงตุ๊กหนตุ๊กตี้ ปืดคุ้มเตี้ย ปืดคุ้มตี้เครือหวัน บ่หันผัวขวัญขินข้อง พรหมตาพรหมปันน้องเวทนา หันหมู่แฮ้งก๋าบินสอด ลงสับตอดกิ๋นผีไล่มาหนีเซาะผ่อแน่ นึกว่าเจ้าฟ้าจักต๋ายไป ผ่อศพได้ก็แล้ว บ่หันผัวขิ้นแก้วจอมขวัญ ของลางอันก็ยังค้าง แต่พระเจ้าจ๊างไปไหน เกิดหัวใจ๋ใจ๋จ๋า เหมือนจักหันหน้าเตียมแยง เกยนั่งแฝงกั๋นอยู่ เกยอู้ฟู่แก่กั๋น เกยหยอกเกยหยอกพรหมปานอูเล่นหัวใจตื่นเต้นยินดีบาดนี้ พระหนีไกลกว่าเข้าป่าเข้าสู่ป่าไพรเขียว แต่ตนเดียวหนอดเนาละข้าเจ้าอยู่ราวภัยบ่มีคนใดเป็นกู้จักอยู่ได้หรือดีจอมเกสีเหยผัวคินน้องได้กลิ่นบุพา อันตัวพาดาพี่ไทยเกยตัดไว้เหนือหูเกยเล่งก่อยดูบ่จ้านึกว่าเจ้าฟ้ามาหาคุ้มนามนาพอไข่บ่หันนอไทยมณีจัน พระจอมขวัญกลาดว่างละปะละปังเก่ายางว่ามองได้ตุกเหลือหลาย มาดไม่ห้องลำไห้สมสารได้ยินเสียงฟานห้องโขกห้องนึกว่าตีของหัวใจ ร้องเรียกในดาวป่าเล่งโลนล่าไปหาหันสัพพะสัตตา ป่าใหญ่เป็นกู้ไล่ตัวกันกู้ไผ่มันแฝงห่างนอนอยู่ข้างผัวเมียลิ้นแลบเลียแผ่นข้าง สามตุกเต้าจางเกิดมีมาโดยอันหึกนาโดยอันนึกหาเจื้องเจ้าอันเคยอยู่เฝ้าแฝงกันปัดปัดนา ปัดปั่นพันเตียงไตเข้าป่าไม้ไพรตาน บ่หันมณีจันนอเต้าในด่านดาวแดนใดเนียเตียวไปเนียร้องไห้ดังบ่ใจ วอยวอย ขึ้นสู่ดอยแถมเล่านึกว่าเจ้าป่าปั่นบอนหา บนปัปปะตาดอยใหญ่พอตามคุ้มไม้ไพรนาตุกหูผาเหี่ยวหาตุกตาตาดผาจาน เลืบดอยผ่านเสาะใสตุกเก้าไม้ใบบังบ่หันยังดอนนาดห้องระร้องไห้บอกขาดใจเป่าหมอกเมยข่าวตกอุ่มปกห่อห่มบุงบาง วอนเวนอย่างกลางป่านึกว่าเจ้าโหฟ้า แฝงกายฟังย่างใหญ่เข้ากอดกายเป็นยอดไม้ใบนา สมาเตื่อมโศกาแต้มมาก ผัวฮักพรากไปไหน บ่มีใผมาเป๋นกู้ ก๋างป่าอยู่คนเดียว ในไพรเขียวแห่งนี้ ใผจักจี้บอกหนตาง เต้าดงขวางเถื่อนทอง จักไปสู่ห้องปารา หนใดหนาบ่ฮู้ น้ำต๋าตกสะสู่สะสาย อิดอ่อนไหลหิวหอด หยุดยั้งจอดเบาแฮง ป่าดงแฝงแมกไม้ ย่อมือไหว้สรรสาว่า ดูราเตวดามวลหมู่ อันสถิตอยู่จอมเขา มีวิมานเนาในอากาศ อยู่ต๋ามหาดห้วยเหวผา อยู่ต๋ามรุกขาต้าน้ำ อยู่ต๋ามเถื่อนถ้ำฮูดอย จุ่งผ่อเล็งกอยผู้ข้า ตังตัพเจ้าฟ้า ตังเตปเจ้าฟ้าอินตา ครุฑนากา นาคน้ำ จุติจุกำจุหน จุ่งจ้วยบันดลหื้อข้าได้ปะปบหน้าสามี อย่าหื้อโศกีแสบไหม้ในป่าไม้เหิงนาน นางก็มาไหว้วานแล้วเล่า ก็เตียวไต่เต้าเซาะหาต๋ามฮูผาสลอกห้วย ต๋ามผาลิงจ้วยงำเงา ปางนางเล่าเตียวไต่สัตว์น้อยใหญ่ตังหลาย ป้ายหนีหายเข้าป่าโจ๋รตำลาสุริยา มืดจวนต๋ายามค่ำเข้าสู่ถ้ำกูหา เทนานอน เทนานอนอยู่หั้นก็รอดจันจันผัวขวัญ น้ำต๋าพรหมปันไหลหลั่งตกทะทังส่องไป แห่งนางชมชายน้อยนาฏ จ๋นบ่อาจหลับนอนดี กู้หอยเพราะหันบ่บ่อยแก่ต๋า ยามนั้นขุนอินตา ต๊าวไท้ผู้เป๋นใหญ่ในสวรรค์ก็เล่าไขปันแก่เจ้าว่า ดูราน้องเนาคนงาม ปี้นี้มาต๋ามราวป่า แอ่วสอดลาดเตียวไป ตกเวียงใจ๋ใหญ่น้อยนับหลายร้อยแคว้นปาลา เปื้อเซาะสอดหากู้คางในตี้ต่างๆ นครา บ่ปะคนใดนาสักผู้จักปอเป๋นกู้ภริยา จึงได้ไกลกล้าปีกปอกมาต๋ามสะลอกราวไพร หนตางไก๋ดันป่ามาปะใส่หน้านางงาม ตั๋วเขตกามเมืองใหญ่ ปี้หันมาไขว้ตุ๊กหน บ่มีคนใดงามเต้านางหน่อเนาผู้โสภา ไปเป๋นภริยาเมียปี้ ไปจ้วยกวีพาปกกาย ไปเป๋นนางนายอัครราช ไปอยู่ปราสาทเสวยเมือง เฮาเป๋นเต๊าบุญเรืองธิราช มีอำนาจครองปารา วิเตหาแห่งห้องยังบ่มีกู้ปองเทียงก๋าย ลูกเสนาตังหลายมีมาก หมู่เขาหากนำมา บ่เปิงใจ๋เล่านาสักผู้ เฮาจึงเดินสู่ดงไพร ย้อนบ่มีคนใดเป๋นกู้ ดันด้นสู่หลายเมือง มาหันใส่บุญเรืองน้องแก้ว งามเลิศแล้วเหลือประมาณ ตั๋วจักรวาลโขงเขต บ่มีใผวิเศษโสภา เต้าเตียมนางนากลางป่ามาเต๊อะนาน้องลา คนงามจุ่งตวยติดต๋ามปี้ไท้ จักเอาไว้เป๋นใหญ่ในเมือง บ่หื้อได้เคืองโศกคอน บ่หื้อเดือดฮ้อนขัดใจ๋ มีนางในเหลือหลายแหล่ จักแน่แห่อ้อมโตจอมขวัญ นางจักสุขสันต์ยิ่งแล้ว นั่งเต้นเกลียวนอนเรียง อยู่ในเมืองมัวม่วน สุขหลากลัว สุขหลากล้วนเหลือหลาย คนหญิงจายหนุ่มเฒ่า จักอยู่เฝ้าฮักษา ตุ๊กเวลาค่ำเจ๊า ไปเป๋นเจ้าอยู่เมืองขวาง ตั๋วนงนางน้องเนา บ่ถ้าอยู่ป่าเศร้ามองได้ สัตว์หายหลายเหลือแหล่ เป๋นตุ๊กข์แก่จอมขวัญในหิมวานต์ ป่าไม้เหี่ยวน้องไทยจักต๋ายปี้เสียดายแต่เล่าตั๋วน้องเนานางเดียวอยู่ในดงเขียวป่าไม้นอนอยู่ใต้รุกขา แก้มพระสุธามุกฝุ่นบ่มีไออุ่นต้องก๋ายจักกะกัดหนาวต๋ายก๋างป่าไปเต๊อะนา น้องลาคนงามจูงไปตวยต๋ามปี้ไท้ไปเป๋นใหญ่ในเมือง ยามนั้นนางบุญเรืองนาฏนอน ยามนั้นนางบุญเรืองเนานาฏได้ยินอินตาธิราชไขจา จวนสู่ปาราเมืองมิ่ง จักหื้อสุขยิ่งจ๋ำเริญศรี สำราญดีอยู่ห้องนางบ่ใฝ่ข้องประสงค์ บ่เปิงใจ๋อนงสักน้อย จึงกล่าวถ้อยไขจ๋าว่า ดูราผู้ประอาบ ดูราจายผู้ประเสริฐ เป๋นต๊าวเลิศเวียงใจ๋ เปิงเลือกนางในเขตห้องต๋ามใฝ่ข้องประสงค์ มีหลายอนงแต่เล่า จักปาข้าเจ้าไปเป๋นดีในปุรีเมืองใหญ่ ข้าน้องไท้จางใจ๋ บ่ยินดีไปสักหยาด ต้านอย่าข้องคาดอาลัย จูงปอกคืนไปเตียวกว่า ส่วนตั๋วน้องข้า ตั๋วข้านงนาง ผู้เดียวกลางดาวป่านอนเกลือกแหญ้ใบตอง บ่มีกำปองใค่ใด บ่มีใจ๋ใฝ่มโนหมาย กับคนจายใดสักผู้ บ่จอบบ่สู้ในใจ๋ ตุ๊กปานใดในป่า ตั๋วแห่งข้านี้นา บ่ยอมไกลกล้าเตียวไต่กับตั๋วต้านไท้เนอจาย แม้นตุ๊กข์เหลือหลายฮ้อนแรก ปานหัวจักแตกเพตา ดินมรณามวยม้าง กลางป่าห้วยห้างดงไพร ก็ยังบ่ไปกับใด แม่นพระปี้ไท้ผัวขวัญต๋ายเสียกั๋นแตกม้าง ข้าก็บ่ลางเอาภัย เป๋นกู้เตียมใจ๋อยู่เฝ้า ตราบต่อเต้าวันต๋าย แม้นผัวฮ่วมก๋ายแห่งข้า ปัดพรากนาลาหนีตี้ใดก็ดี เต้าอยู่ตุกติสะจูติสา ตั๋วข้านี้นาน้องเนา จักตวยแฝงเฝ้าบ่สงสัย แม่นเปิ้นจังปานใดบ่สู้ ข้าก็จักอยู่บ่หนี เปิ้นบ่ตื้อดีกว่า บ่ตื้อดีว่าฮ้าย ข้าก็บ่คายหนีไกล เปิ้นว่าฉันใดดุด่ากำฮ้ายว่าจะแข็ง ข้าก็บ่แหนงใจ๋หน่าย บ่ปัดพรากง่ายหายหนี เพราะฮักสามีกู้เฝ้า จักอยู่จิ่มเจ้าผัวควร จ๋นต๋ายจากกั๋นปัดพราก ข้านี้หากบ่มีใจ๋ห้อยอาลัยจายอื่น หื้อเปิ้นลื่นดูแควน ฮักผัวแสนสิเนเฝ้า อินตาเจ้าขุนสวรรค์ ได้ยินนางพรหมปันกล่าวถ้อยว่า ดูราน้องน้อยคนงาม ธรรมดาต๋ามโหนโลก คนย่อมใคร่ได้โจคหมายผล คือใคร่หื้อต๋นเป๋นใหญ่ มีมโนในใฝ่ใจ๋ปัก ใคร่ได้ยศศักดิ์อันยิ่งสรรพสิ่งนานา บ่ใฝ่หาตางต่ำ ตุ๊กข์ยากลำถอยเถียว อันว่าผัวคนเดียวนางว่าหนีเข้าป่ารอยต๋าย บ่อั้นก็ผัวนายน้องแก้วไปตี้อื่นแล้ว บ่อาลัย บ่สนใจ๋เหลียวคืนสู่ ไปมีกู้ใหม่เตียมต๋น
กับญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย วันนี้ขอความสุขสวัสดีจุ่งบังเกิดมีกับญาติโยมศรัทธาทุกท่าน อยู่เย็นเป๋นสุข จุ่มเนื้อเย็นใจ๋ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกั๋นจุ๊ต๋นจุ๊องค์จุ๊ผู้จุ๊คนเน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ที่จบไปแล้วนั้น